เออดำน้ำสุดๆไปเลยค่ะสำหรับ Youth with You อี พี ล่าสุด อี พี ที่ สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ดูแบบยังไม่มีซับนะ แต่ว่าสิ่งเดียวที่เยียวยาหัวจิตหัวใจของแอดมินได้ ก็คือเหล่าซือลิซ่าพูดไทยนั่นเองค่ะ คลิปที่แล้วนะแอดมินขอโทษสุขภาพหูของทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าแอดลืมเบาเสียงเพลง ทีนี้เนี่ยพอเวลามันอัพคลิปไปแล้วอะแอดหาวิธีแก้ไขอยู่นะ แต่ยังหาวิธีแก้ไขไม่ได้ มันก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยไปตามนั้นก่อน ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วอะค่ะบอกตามตรงว่าอวยลุคสุดน่ารักของเหล่าซือน้อยในช่วงห้องซ้อมไปแล้วนะ ทีนี้ขออวยอีกลุคหนึ่งด้วยนะคะ น่ารักไม่เบาเลย ทำเอาหมั่นเคี้ยวน้องมาก ก็คือชุดที่มาชม stage ของเหล่าเด็กฝึกในวันจริงนั่นเองค่ะ โอ้โห costume น่ารักเนาะ แล้วก็คือหน้าตาน้องตะมุตะมีมากลูก ไม่ว่าจะเป็นอ่ะตอนยิ้มนะคะ ตอนหัดพูดจีน ตอนเขิน โอ๊ย บอกตรงๆหมั่นเคี้ยวตรงแก้มมากๆเลยนะ เนื่องจาก อี พี นี้เนี่ยซับมันยังไม่มานะคะ ซึ่งเรารอพี่อ้ายเขาอัพมากๆ เพราะว่า อี พี นี้เนี่ยมันเหมือนเข้าสู่ช่วงท้ายๆของรายการนี้แล้วนะคะ แล้วก็เหล่าซือลิซ่าเนี่ยได้พูดคุย แล้วก็ให้กำลังใจกับเด็กฝึกแบบหลายๆคนเลยนะ เพราะว่าบางคนนะคะอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วไง แล้วก็ถ้าแอดมินเดาไม่ผิดเนี่ยหลังจากจบการแสดงทั้ง ห้า ทีมในวันเสาร์นี้เนี่ย stage ต่อไปมันน่าจะเป็น stage collab กับเหล่า mentor นะคะ เพราะฉะนั้น อี พี นี้เนี่ยน้องจะคุยกับเหล่าเด็กฝึกในห้องซ้อมเยอะมาก ซึ่งเราดูออกนะคะว่าน้องแบบรักเด็กฝึกแล้วก็ผูกพันกับทุกคนจริงๆ มันมันเป็น moment แบบการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังไงเนี่ยขอบคุณทางรายการที่ให้ airtime ตรงนี้กับน้องนะคะ แม้ว่าจะยังฟังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าเด็กฝึกแบบถามอะไรน้องลิซ่าหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเรารับรู้ได้นะคะว่าน้องพยายามที่จะให้กำลังใจแล้วก็เคี่ยวเข็นให้แต่ละคนเนี่ยพยายามนะคะต่อไป อ่ะเอาเป็นว่ารายละเอียดอาจจะยังไม่คุยอะไรมากในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวรอซับไทยแปลออกมาให้เสร็จสมบูรณ์ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งในช่อง LALISA Station นะคะ